เราอยากให้มีรัฐบาลเนี่ยที่ทำหน้าที่เป็นแพลตฟอร์มไม่ต้องคิดเองไม่ต้องทำเอง
เรามองเศรษฐกิจดิจิทัลเป็นเรื่องสำคัญมาก ต้องต้อง move ต้องเดินให้เร็ว แต่ต้องเดินให้ถูก
โครงสร้างพื้นฐานสาธารณะทางดิจิทัลนี่เป็นเรื่องที่สำคัญ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nation Insight รายการวิเคราะห์เจาะลึกรอบด้านกับผมบากบั่นบุญเลิศ และคุณวีระศักดิ์ พงศ์อักษร ปีกลองทางการเมืองเชิดท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจของประเทศซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าปีที่แล้วอัตคัดแล้วนะ
ครับ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สัญญาณออกมายังขัดสนยิ่งกว่าเพราะเจอภูมิรัฐศาสตร์กำลังซื้อในประเทศและกติกาการค้าที่กีดกันและทำให้เศรษฐกิจกำลังติดลม
ปีนี้เป็นปีแห่งความยากลำบากนี่ดูดิ
อืม
เนี่ยออนแอร์ไหมล่ะแต่ละตัวนี่นี่ครัวเรือนเปราะบางมาก
รายได้เติบโตต่ำไม่ทันค่าครองชีพและภาระหนี้ที่สูงขึ้น
โอ้นี่ นี่อุปสงค์
เอกชนลงทุนต่ำขาดการพัฒนาศักยภาพ
ที่
เอส เอ็ม อี มีขีดจำกัดในการเข้าถึงแหล่งทุน
เออ ภาครัฐต้องรัดเข็มขัดเพราะจะชนเพดานหนี้
อ่า
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ครับ
ขาดดุลสูงต่อเนื่องทำให้หนี้สาธารณะเนี่ยสูงจนน่ากังวล อาจกดดันต้นทุนการระดมทุนของประเทศเลยและวันก่อนเนี่ย กรุงเทพธุรกิจเนี่ยได้เชิญระดับแบบเขาเรียกว่า
อ่า
คนที่กำหนดนโยบายด้านเศรษฐกิจของแต่ละพรรค
ครับ
ซึ่งมาร่วมกันในสามพรรคนะ
อืม
เพื่อไทยผอพูลโรจนสกุล
ครับ
ประชาชนเนี่ยสิริกัญญาตันสกุล
อ่า
ประชาธิปัตย์เนี่ยการดีเลียวไพโรจน์มานั่งคุย
อ่า
ของรายการ Deep Talk ของกรุงเทพธุรกิจย้อนกลับไปดูว่าทั้งสามท่านมีทางออกกับกับดักเศรษฐกิจตรงนี้ อย่างไรครับ
เราอยากให้มีรัฐบาลเนี่ยที่ทำหน้าที่เป็นแพลตฟอร์มนะคะที่จะ ไม่ต้องคิดเองไม่ต้องทำเองนะถ้าเกิดเป็นรัฐบาลดิจิทัลปกติเนี่ยนะรัฐก็จะคิดเองทำเองเสมอนะทำให้เรามีแอปพลิเคชันภาคภาครัฐเนี่ยของของทางหน่วยราชการเนี่ยเป็นพันๆแอปนะคะแต่ว่าถ้าเกิดรัฐเนี่ยเปลี่ยนตัวเองเป็นแพลตฟอร์มเนี่ยเขาจะไม่ทำเองนะคะแล้วก็สนับสนุนเศรษฐกิจดิจิทัลด้วยการที่ทำให้ธุรกิจที่ที่ทำเรื่องพวกนี้นะคะทั้งซอฟต์แวร์ของคนไทยนะคะทั้ง แพลตฟอร์มของคนไทยอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะ เกิดและเติบโตได้เนาะดังนั้นเนี่ยเรื่องของข้อมูลที่จะต้องมีการเปิดเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่สำคัญอยู่แล้ว กฎหมายที่จะอนุญาตให้ตัวเจ้าของข้อมูลตัวจริงก็คือประชาชนเนี่ยนะเป็นเป็นคนที่เป็นเจ้าของตัวจริง แล้วก็สามารถที่จะเป็นคนให้อนุญาตหรือว่าให้ consent ในการใช้ข้อมูลเนี่ยก็ต้องเกิดขึ้นจริง ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นไม่ได้ สิ่งที่เราจะทำคือเป็นแพลตฟอร์มที่อยู่ตรงกลางนะคะที่ทำให้แพลตฟอร์มที่เป็นอีคอมเมิร์ซจริงเนี่ยสามารถเข้ามาใช้งานได้นะโดยที่เราก็เป็นตัวกลางระหว่างแพลตฟอร์มเล็กๆที่สามารถสู้กับแพลตฟอร์มใหญ่ได้นะโดยตัวกลางกับตัวสินค้าของคนที่จะเป็นผู้ประกอบการที่จะเอาสินค้ามาลง
อ่ะอย่างสมมติว่าเราพูดถึงแพลตฟอร์มตอนนี้ สมมติเรื่องของการซื้อขายออนไลน์เลยละกันเราก็จะใช้แพลตฟอร์มต่างชาติถูกต้องไหมคะทีนี้อ่าสิ่งที่คุณหมายพูดเนี่ยรูปแบบมันจะเป็นยังไงนะคะคือรัฐมีแพลตฟอร์มกลาง
อือฮึ ใช่ ใช่ค่ะ เป็นเรียกว่า Open Commerce Network เนาะเป็นอยู่เป็น mid end ไม่ได้เป็น front end ไม่ได้ไปขายเองใช่ไหมแต่แล้วเราก็มีตัว
ค่ะ อ๋อ
front end ตัวเล็กตัวน้อยนะหรือว่ามีมี ร้านค้ารายย่อยอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าพอสเกลมันไม่ใหญ่เท่ากับรายใหญ่ๆเนี่ยอย่างเจ้าสีน้ำเงินหรือว่าเจ้าสีส้มเนี่ยเขาก็แข่งไม่ได้ดึงลูกค้าให้มันเกิด critical mass ไม่ได้นะคะหรือว่าระบบหลังบ้านก็ยังไม่ดีพอนะคะของเราเนี่ยจะอยู่ตรงกลางนะแล้วก็มีบริษัทอื่นๆที่จะมาทำหลังบ้านให้ก็จะสามารถที่จะเข้ามา plug in ข้างหลังได้ คนที่ขายสินค้าเอาสินค้ามาลงแล้วให้แพลตฟอร์มเล็กๆเนี่ยดึงไปขายได้ เราก็มาเสริมตรงกลางเพื่อให้เกิดการแข่งขันทั้งหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านนะเพราะว่าหลังบ้านยังมีอีกเยอะมากที่อยู่ใน back end เนี่ยไม่ว่าจะเป็น MarTech นะคะหรือว่าโลจิสติกส์อะไรต่างๆ ที่ก็เจอปัญหาเดียวกันจากการที่มันมีการแข่งขันน้อยในการที่จะโดนโดนแพลตฟอร์มใหญ่มาบีบเหมือนกัน
ของพรรคเพื่อไทยนะครับเรามองเศรษฐกิจดิจิทัลเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับอย่างที่ทุกคนทราบเราพูดกันโดยเสมอว่าโตเร็วกว่าเศรษฐกิจปกตินะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลก็คือว่าถ้าใครทำช้าก็เป็นผู้ตามทันทีนะครับใครทำเร็ว จะเป็นผู้ชนะไม่อยู่ที่ทำถูกทางไหมนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องต้อง move ต้องเดินให้เร็วแต่ต้องเดินให้ถูกนะครับเรื่องของเศรษฐกิจดิจิทัลสำคัญจริงๆเห็นตรงกับทางประชาธิปัตย์เรื่องข้อมูลสำคัญมากนะครับเรื่องการพัฒนาเรื่องของข้อมูลต่างๆเนี่ยเชื่อมมันเชื่อมในหลายๆมิติการพัฒนาภาครัฐการลดทุจริตคอร์รัปชันแล้วก็เรื่องของการให้สินเชื่อนะครับ แต่มันจะไม่ง่ายอย่างนั้นในการที่เราทำเป็นส่วนกลางตรงนั้นนะครับผมทำนักก้าขึ้นมาสถาบันค้ำประกันเครดิตแห่งชาติเนี่ยในกฎหมายเนี่ยเขียนชัดเลยว่าให้แต่ละหน่วยงานส่งข้อมูลมาไม่ว่าจะเป็นสรรพากรศุลกากรอะไรต่างๆนะครับรวมถึง ภาคเอกชนต้องส่งข้อมูลมาให้เกิดการประมวลเครดิตได้ในนักก้านะครับเพราะฉะนั้นการพัฒนาเรื่องของข้อมูลต่างๆเป็นสิ่งที่สำคัญ Virtual Bank ที่เราทำตอนนั้นใช้ข้อมูลในเรื่องของเป็น alternative data ในการวิเคราะห์สินเชื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจ่ายค่าไฟการจ่ายค่าโทรศัพท์มือถือการช้อปปิ้งออนไลน์นะครับรวมถึงการนำเข้าสินค้าการพัฒนา การซื้อขายใน e-commerce ต่างๆ เหล่านี้ไม่ง่ายถ้ากฎหมายไม่เขียนนะครับ เพราะฉะนั้นใช้กฎหมายในการที่จะดึงดูดตรงนี้ให้เกิดขึ้นนะครับ นอกเหนือจากนั้นเรื่องของการพัฒนาเรื่องของเศรษฐกิจดิจิทัลยังรวมไปถึงเรื่องของตลาดเงินนะครับ เรามีโครงการเรื่อง G Token นะครับ G Token คืออะไร G Token คือการเอาบอนด์ของภาครัฐ บอนด์คือไอ้พันธบัตรรัฐบาลนะครับ ปัจจุบันเนี่ยออกมาเป็นพันธบัตรรัฐบาลจริงแต่ประชาชนตัวเล็กๆเข้าไม่ถึง นะครับ เพราะฉะนั้นประชาชนตัวเล็กๆเนี่ยต้องเข้าเดินเข้าไปแบงก์ก็ต้องมีเงินสักก้อนหนึ่งในการไปซื้อบอนด์ซึ่งไม่เกิดประโยชน์นะครับ เราต้องการแตกกระจายให้คนตัวเล็กๆเนี่ยสามารถซื้อบอนด์ได้ออกมาเป็นนโยบาย G Token
ค่ะ
กับ G Token คืออะไร G Token คือการเอาบอนด์มาแตก และใช้ Digital Asset เข้าไปเป็นส่วนในการที่จะทำให้มันกำหนดมูลค่ากำหนดการจ่ายดอกเบี้ยกำหนดการจ่ายอะไร และกำหนดความสิทธิ์ความเป็นเจ้าของ พอมันเป็น Digital Asset มันเป็นโทเค็นแล้วเนี่ยมันสามารถแตกกระจายได้ มีเงินร้อยหนึ่งก็สามารถซื้อบอนด์ได้ นะครับและพอมันเป็น Digital Asset มันเทรดง่าย มันตลาดมือสองตลาดอ่า secondary market ของบอลเนี่ยปัจจุบันเราแย่มาก การซื้อขายแทบจะไม่มี นะครับ ถ้าเป็นโทเค็นถ้าเป็นโทเค็นเนี่ยมันก็สามารถซื้อขายได้ง่าย เกิดการแลกเปลี่ยนเงินได้ง่าย และเกิดเป็น flow ได้ง่ายนะครับ รวมถึง เรื่องของ Tourist DigiPay นะครับ อันนี้ก็เป็นโครงการที่อ่าเป็นการ เราเห็นภาพของการที่มีเรื่องของ คริปโตเคอเรนซีหรือหรือหรือ digital asset ต่างๆ ที่มีการเทรดขึ้นเป็นคนที่มีรายได้สูงดังนั้นทำยังไงให้เข้ามาใช้จ่ายได้ในประเทศไทย ปัจจุบันทำไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเรื่องของ means of payment อะไรต่างๆทำไม่ได้นะครับ เราเลยเกิดโครงการ Tourist DigiPay ประสานเข้ากับกลตประสานเข้ากับตัวตัวแพลตฟอร์มต่างๆ ที่มีการซื้อขายเนี่ยสามารถให้แตกออกมาแล้วเอามาซื้อขายในร้านเล็ก ๆ ได้นะครับในในประเทศไทยได้แล้วนะครับ สามารถทำได้แล้ว พอดีทำยังไม่เสร็จก็เกิดอุบัติเหตุทางการเมืองซะก่อน มันคือการเอาเงินเม็ดเงินที่ลอยๆ อยู่ในต่างประเทศเนี่ยเข้ามาซื้อสินค้าในประเทศไทย แล้วพ่อค้าแม่ขายที่อยู่ในตลาดเนี่ยเขาก็จะได้รับประโยชน์จากส่วนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแต่ก่อนเนี่ยต่างชาติเดินเข้ามาใช้บัตรเครดิต ร้านหมูปิ้งร้านอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ซื้อไม่ได้ บัตรเครดิตกับร้านหมูปิ้งเป็นสิ่งที่ไม่ตรงกัน
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้ใช้สแกน คิว อาร์ code ในระบบปกติเข้ามาเป็น tourist wallet เพื่อที่จะทำให้เกิดคริปโตเคอเรนซีที่เป็นเม็ดเงินใหม่เนี่ยเข้ามาหมุนในระบบเศรษฐกิจนะครับ ต่างๆ เหล่านี้เป็นสิ่งที่เราพยายามคิดในเรื่องของเม็ดเงินใหม่ ในเรื่องของ digital economy ในเรื่องของ Data ที่จะเข้ามาในเรื่องของการช่วยทำให้เศรษฐกิจเราพัฒนาไปได้นะครับ อันนี้ก็ยกตัวอย่างสั้นๆ
ค่ะพี่อ้อค่ะ
โอ้เรื่อง crypto asset นี่คือ เศรษฐกิจสายพี่เลยชอบมาก
ดิจิทัล
เอาตอบคำถามน้องกอย่าก่อนขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ รู้สึกเป็นประกายฝันแล้วก็จุดประกายมากเลยทีเดียวเอ่อถ้ามุมมองของประชาธิปัตย์เนี่ยถ้าเรามองในเรื่องของ Digital Economy เสริมจากทั้งสองท่านเอ่อสามเรื่องเลย ก็คือหนึ่งในเรื่องของ Digital Public Infrastructure ก็คือเอ่อโครงสร้างพื้นฐานเอ่อสาธารณะทางดิจิทัลนี่เป็นเรื่องที่สำคัญ เหมือนวันนี้เรามีโครงสร้างพื้นฐาน มีถนน มีรถ มีราง อันนี้ก็เช่นเดียวกันที่เราควรจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็เริ่มดีไซน์ออกแบบให้มันเหมาะสมเริ่มจากจุดที่มีประโยชน์สูงสุดกับประชาชนก่อน เช่นในเรื่องของสุขภาพ เรื่องของทักษะวันนี้ทางประชาธิปัตย์ก็มี Skill Wallet มันมี Credit Bank ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มี Skill Wallet เหมือนกับว่าเราเก็บทักษะไว้ในของเราที่ในกระเป๋าตังค์ของเรานี่แหละในแอปพลิเคชันของเรา จากนั้นก็สามารถที่จะต่อยอดไป upskill reskill ได้ให้ได้เหมาะสม layer ที่ สอง ที่อยากให้ทำความเข้าใจคือว่าวันนี้เนี่ยเรามีผู้ที่เป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย stakeholders มี startup มีทั้งมีทั้งบริษัทองค์กรเนี่ยที่อยู่ในองค์กรตรงนี้เยอะมาก แล้วก็พี่ๆหลายคนบอกว่าสิ่งที่เขาอยากได้เนี่ยรัฐต้องเป็นลูกค้าคนแรก
อืม
อ่าก็คือรัฐต้องเป็นลูกค้าคนแรก หรือมันก็จะสอดคล้องกับนโยบายที่ไปทั้ง
นี่ในเกือบทุกอุตสาหกรรมเลยนะคะอยากให้รัฐสนับสนุน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เอส เอ็ม อี ด้วย Startup ด้วย ก็คือว่า made in Thailand first หรือว่าลูกค้าที่จะสามารถตอบกับนักลงทุนได้ว่ารายได้เนี้ยมันจะมาสม่ำเสมอ สอง ปี สาม ปี แบบเนี้ยเงิน วี ซี ก็จะเข้ามา แล้วก็เราก็สามารถที่จะต่อยอดเติบโตไปได้ ถัดมาใน layer นี้อีกค่ะ ก็คือว่าเราควรจะต้องเร่งส่งเสริมการส่งออก Digital Service หรือว่าการบริการดิจิทัลกันมากยิ่งขึ้น วันนี้เราอาจจะมุมมองว่าดูในโมเดลของสหรัฐอเมริกา ดูในโมเดลของอินโดนีเซียเขาคือเขาจะเริ่มจากบ้านเขาก่อน เราค่อยสเกลออกไปข้างนอก
ค่ะ
แต่วันนี้ไซส์ของเราเนี่ยมันเล็ก เราควรจะคิดตั้งแต่ข้างนอกเลยด้วยซ้ำบางทีบางอย่างที่เราสามารถทำได้ เช่น telemedicine บางทีเราวันวันนี้เราอาจจะติดกับในเรื่องของว่ามีกฎระเบียบว่าเรายัง telemed ไม่ได้ เราคิดว่าการมอง digital เอ่อ economy เนี่ยควรจะมองจากโอกาสใหม่ที่มันจะเกิดขึ้น เราจะเล่นเกมใหม่โดยใช้กฎเดิมๆไม่ได้ เพราะฉะนั้นยังเชื่อมั่นในเรื่องของศักยภาพ และเชื่อมั่นว่าโครงสร้างพื้นฐานของเราเนี่ยจะสามารถต่อยอดไปได้ และเรื่องของประเด็นที่ สามสำคัญเช่นเดียวกันค่ะว่าเราจะสร้างบุคลากรคือคนของเราเนี่ยที่จะตอบสนองต่อเนื่องกับกลุ่มกลุ่มอุตสาหกรรมใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการ upskill reskill วันนี้เนี่ยอยากให้มองว่าเรากำลังพูดถึงประเทศไทยเนี่ยเป็นสี่แยก Data ของโลก
ค่ะ
ไม่ทราบว่าถ้าถ้าไทยจะติดตามเนี่ยการลงทุน Data Center ของประเทศไทยก็ถือว่ามีจำนวนเท่าที่เราแบบเยอะมากพอละมันก็มีความน่าสนใจ แต่ในขณะเดียวกันหลายคนก็บอกว่าการมี Data Center เนี่ยมันมีเม็ดเงินลงมาตูมเดียวการจ้างงานก็น้อยมากๆ แล้วก็การใช้ local content นั้นเนี่ยก็อยู่อย่างจำกัด เราก็จะเสนอว่าเราก็จะต้องมีการ request ไปใน hyperscaler ต่างๆ เหล่านี้ที่เขามาลงทุนในบ้านเราคือ หนึ่ง เขาก็ต้องมีเอ่อ mandate เอ่อหรือว่ามีมีความรับผิดชอบในการร่วมวิจัยและพัฒนาวิศวกรทางด้าน เอ ไอ Data เหล่านี้เข้ามาเพื่อตอบโจทย์ทั้งเขา แล้วก็ตอบโจทย์ของเราด้วย ประเด็นถัดมาเราก็น่าจะสามารถที่อยากที่ต้องไปขอว่ากลุ่มพี่น้อง เอส เอ็ม อี ที่อยากอาจจะเข้าไม่ถึงในเรื่องของ Cloud Service ที่อาจจะรู้สึกว่ามันราคาแพง วันนี้เราอาจจะใช้ขอเป็นลักษณะ Freemium Model คือใช้ในระดับน้อยฟรีไปเลย ทุกคนสามารถเราจะช่วยกันอัปเกรดเอ่อ Startup and เอส เอ็ม อี เพื่อที่เข้าถึงในลักษณะ Data โครงสร้างพื้นฐานได้
ลักษณะ Data โครงสร้างพื้นฐานได้ แต่ถ้าเติบโต
แต่ถ้าเริ่มเติบโต
ก็มีการใช้จ่าย
ก็เริ่มมีการใช้จ่าย
มันก็จะเป็นการที่จะช่วยทั้งสองฝ่าย
ขึ้น มันก็จะเป็นการที่จะช่วยทั้งและประเด็นที่สามและประเด็นที่ สาม การเกิดตรงนี้เนี่ยค่ะเราก็อาจจะต้องมีการมองลงไปอีกว่า เราจะสามารถสร้างบุคลากรที่มันจะเกิดงานใหม่ ๆ ได้อย่างไร จริง ๆ แล้วเนี่ยการที่มี operation อยู่ที่นี่อะค่ะ มันมีงานในระดับ secondary แล้วก็เอ่อ third tier ต่อไปได้อีก ไม่ว่าจะเป็นการดูแลรักษา Data การรักษาดูแลรักษา Cable Data ใต้น้ำ หรือว่า Data Cleansing คือการทำความสะอาดข้อมูลในการใช้ต่อ เพราะฉะนั้นถ้าเรามอง Data Digital Economy มอง Data Economy แล้วลงวิเคราะห์ลงไปว่าอนาคตน่ะเขาต้องการอะไรอีก แล้วเราเริ่มที่จะสร้างคนให้พร้อมกับวันนี้ คิดว่าประเทศไทยเราจะมีโอกาสโตไปเป็นพื้นฐานเป็นศูนย์กลาง Data ของโลก
เป็นไงครับฟังแล้ว นโยบายทางการเมือง จะแก้ปัญหากับดักเศรษฐกิจหรือไม่ ตอนนี้ปัญหาใหญ่ของประเทศไทยนะครับ หนี้ท่วมหัวกันทุกคนจนเอาตัวกันไม่รอดการเมืองใหม่ รัฐบาลใหม่จะแก้ปัญหานี้อย่างไรเดิมพันคนไทยทุกคนครับ
เออและเย็นนี้นะฮะ
ครับ
เย็นนี้ผมกับพี่โอเนี่ยต้องไปโอนี่ไปซักถามกับแก่นแกนสำคัญที่กำหนดนโยบายเศรษฐกิจเลย
อืม
ท่านหนึ่งผู้ว่าแบงค์ชาติท่านหนึ่งรองนายกรัฐมนตรีดรเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาส
ครับ
ผู้ว่าวิทัยในงาน
อ่า
ซี อี โอ Day ของกรุงเทพธุรกิจที่โรงแรมดุสิตธานี คำนี้แหละเสร็จจากนี้เดี๋ยวไปสัมภาษณ์เลยผมไปสัมภาษณ์เรื่องเศรษฐกิจ
เอาถามไปตรงกลางที่หัวใจที่ประชาชนอยากรู้นั่นแหละครับ
ครับ ครับแต่เขาบอกว่าเบรกหน้าเนี่ย
อืม
ห้ามพลาดเลย วันนี้ดีวันดีคืนโอ้นี่กำลังเนื้อหอมใช่ไหม
นี่ ครับ อืม
ประชาธิปัตย์จะเป็นตัวแปรของรัฐบาล ครั้งหน้าหรือไม่เบรกหน้าครับ